ต้องแห่งนี้ ถ้าหากมาดแม้นว่าทีมงานลิเกซอสกยอมซอง ทำการลบหลู่ หรือว่าการประมาทพลาดพลั้งต่อท่าน บ่ว่าจะเป็นต่อหน้าหรือว่ารับหลังทีมงานลิเกซอสกยอมซองต้องยกมือสิบนิ้วกราบขอขมาอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมการไร่รำถวายมือเพื่อเป็นการสักการะและบูชาแก่เจ้าแม่ธรณีหรือว่าเสี้ยววัดเสี้ยววา ก่อนอื่น ทีมงานต้องขอ ขอบพระคุณ ท่านเจ้าอาวาสที่มีน้ำจิตน้ำใจ ได้นำทีมงานลิเกซอสกยอมสองมาเปิดม่านทำการแสดงในภาคกลางวันนี้เพียงเวลาเดียวคือภาคกลางวันนี้ ก่อนอื่นทีมงานขอแนะนำศิลปินก็จะเป็นพระเอกนางเอกประจำทีมงาน แถวหน้าท่านแรกซึ่งอยู่ขวามือของท่านผู้ชม พบกันแล้วกับน้องจ๊ะจ๋าชุมภูศรี